ความแตกต่างระหว่าง DJI AVATA นะครับกับโดรนที่เป็นแบบ custom ลำประกอบนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับก็จะสงสัยนะครับ แล้วก็มีคำถามว่าควรใช้รุ่นไหนในการฝึกซ้อมดีนะครับ พี่ไม้จะอธิบายเกี่ยวกับ AVATA ก่อนนะ พี่ไม้เอาลำนี้ออกนิดหนึ่งนะครับ AVATA นะครับไม่ว่าจะเป็น AVATA หนึ่งนะหรือ AVATA สองนะครับใกล้เคียงกัน AVATA เขาออกแบบมาให้บินแบบเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือไม่เน้นการ flip การตีลังกาอะไรเลยนะครับ ไม่เน้นนะ ฟังให้ดีนะครับ ไม่เน้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไว้บินเดินทางอย่างเดียว น้องๆหลายคนก็จะบอกพี่ไม้ว่า ผมไม่เน้นบินเร็วครับ ต้องการที่จะบินเรื่อยๆครับ บินไปแบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งทุกคนน่ะเวลาที่จะเริ่มต้นน่ะนะ ก็จะพูดแบบนี้เหมือนกันหมดทุกคนนะครับ เพราะอะไร เพราะเรายังไม่สามารถที่จะ flip ลำตีลังกาลำได้นะครับ เราก็เลยคิดว่าจะเอามาบินธรรมดา แต่พอวันหนึ่งที่เราฝึก simulate แล้วเนี่ย พอเราสามารถพลิกลำได้ ตีลังกาลำได้อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะต้องการที่จะ พัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับ และเมื่อวันนั้นมาถึงนะครับ เจ้าโดรนประเภทนี้มันจะไม่สามารถตอบสนองเราได้ แล้ววันนั้นเนี่ยมันจะมาถึงช้าเร็วขนาดไหนนะครับ วันนั้นมันจะมาถึงเร็วมากนะครับ ถ้าเราซื้อ AVATA มาในวันนี้นะ แล้วเราก็เริ่มฝึก simulate เลยนะครับ ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ เราก็มีความรู้สึกอยากที่จะได้ลำที่มันสามารถตอบสนองเราได้นะครับ เพราะว่าเจ้า AVATA เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเดินทางนะ เหมาะสำหรับการบินไกลนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับการบินแบบประชิดตัวนะ บินเข้าไปใกล้วัตถุอะไรอย่างนี้แหละ ถ้าถามพี่ไม้ว่ามันเหมาะกับใครนะครับ พี่ไม้บอกเลยว่ามันเหมาะกับคนที่ต้องการจะถ่ายพวกถ่ายคลิป ถ่ายงาน production นะ ถ่ายงานอีเวนต์ ถ่ายงานคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องบินเป็นในระดับหนึ่งแล้วนะคำว่าบินเป็นในระดับหนึ่งเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นโหมด N โหมด S หรือโหมด Manual นะ เอ็น เอส เนี่ยเราก็ต้องเคยบินเหมือนกับพวก Mavic นะครับนะ Air Air ทู เอส มาบ้าง เราก็จะรู้ว่ารีโมทเนี่ยมันจะใช้งานยังไงนะครับ เราซื้อมาเราสามารถบิน N บิน S เนี่ยนะบินได้ตั้งแต่วันแรกที่ซื้อมาเลยนะครับ ย้ำตั้งแต่วันแรกที่ซื้อมาเราสามารถบินได้เลยนะครับ คุณภาพเนี่ยดีมาก ภาพดีมากนะครับ แล้วก็สามารถบินได้นานนะ ความ safety ความปลอดภัยสูง คำว่าความปลอดภัยก็คือ หนึ่งนะ มันมี return to home นะครับ มันสามารถบินไปแล้วสัญญาณหลุดเนี่ยมันก็บินกลับมาหาเราได้นะครับสองนะครับ เวลาที่เราบินเข้าไปประชิดคน ถ้าเราไปชนใครเนี่ย เจ้า propeller guard กันใบพวกนี้มันก็ป้องกันนะ ให้อุบัติเหตุนั้นนะมันเบาลงได้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะป้องกันตัวเองไม่ให้พังนะ ไม่ใช่นะครับ ถ้ามันร่วงมันหล่นนะ มันจะพังนะครับ <laughs> มันจะเสียหายนะ โอกาสที่กล้องจะแตก โอกาสที่เฟรมจะเสียหายเนี่ยค่อนข้างสูงนะ ตกจากที่สูงนะ ประมาณสัก ห้า เมตรนะครับ ร่วงถึงพื้นไม่ต้อง ห้า เมตรหรอก สาม เมตรนะ ร่วงถึงพื้นนะครับ โอกาสเสียหายสูงมาก แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นลำประกอบแบบนี้นะครับ เราจับโยนนะ จับกลิ้งไปบนพื้นนะครับ เขวี้ยงใส่ต้นไม้นะครับ มันก็ยากที่จะเสียหายนะครับ เพราะมันดีไซน์มาแบบให้มันทนนะครับ ต่อการปะทะนะครับ เอาล่ะ น่าจะมองภาพออกมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่า AVATA นะ เหมาะกับการถ่ายทำเหมาะกับการบินแบบช้าๆ เรื่อยๆ บินประชิดคนนะครับ บินแล้วต้องการในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ถ้าซื้อเจ้า AVATA ได้เรื่องของความปลอดภัย แต่สิ่งที่เราจะขาดไปนะ นั่นก็คือทักษะนะครับในการที่เราจะบินแบบฟรีสไตล์นะคำว่าบินแบบฟรีสไตล์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปบินตีลังกานะ ไม่เกี่ยวกันนะครับฟรีสไตล์คือถ้าเราต้องการที่จะ dive ดิ่งนะจากหน้าผาลงมาที่พื้น ถ้าเราต้องการ dive ดิ่งนะครับจากยอดตึกลงมาที่พื้นนะครับ อาการของลำเนี่ยมันจะต้องเอาหัวทิ่มลงแบบนี้นะครับ ซึ่งโหมด N โหมด S ทั่วไปเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ โหมด N โหมด S ของ AVATA นะ เวลาที่มันจะลงล่างนะครับลำมันจะต้องขนานแบบนี้แหละนะ แล้วมันก็ค่อยๆลงแบบนี้ โดยที่ก้มกล้องนี้ลง เพราะฉะนั้นมันจะลงช้ามากนะ มันแตกต่างกันนะครับกับการ dive แบบเอาหน้าแบบพุ่งลงพื้นแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับต้องถามตัวเองล่ะว่าต้องการอะไร ถ้าต้องการฝึกนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ศักยภาพนะ เจ้าโดรนประกอบเนี่ยนะครับนะลำที่เป็นแบบแบบ custom แบบนี้นะครับ มันจะทำได้ในทุกรูปแบบนะครับ มันจะสามารถ flip roll yaw ตีลังกา พลิกลำนะครับทำได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ จะบินช้าบินนิ่ง บิน cinematic นะครับ dive ดิ่ง หรือบินแบบมีท่าทางนะครับ มันทำได้หมดนะครับ อาการการบินเนี่ยสนุกมากนะครับ Performance ในการบินนะครับ ดีกว่าลำแบบนี้นะครับ Performance นะ ดีกว่าลำแบบนี้เนี่ยพี่ไม้ให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย หมายความว่า AVATA เนี่ยนะทำได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของลำประกอบนะครับ นี่พูดถึง Performance และก็ความสนุกในการบินนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความปลอดภัยคำว่าความปลอดภัยก็คือ เวลาที่บินไปสัญญาณหลุดแล้วมันจะ return กลับมา เวลาที่บินไปเข้าใกล้คนนะ แล้วไปเฉี่ยวไปชนคนเนี่ย เจ้า AVATA นะครับก็จะดีกว่าลำประกอบแบบนี้ <laughs> เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะระบบ จี พี เอส เขาดีนะครับ ระบบการป้องกันเขาดี แบตเตอรี่เขาบินได้นานนะ อ่า ดังนั้นมันมันไม่มีข้อสรุปหรอกนะว่ามือใหม่ควรใช้แบบไหนนะครับ พี่ไม้แนะนำเลยถ้าเป็นมือใหม่แล้วรักนะครับที่จะฝึกซ้อมนะครับ รักนะครับที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้มีศักยภาพการบิน manual mode นะครับ พี่ไม้แนะนำว่าควรที่จะเป็นลำประมาณแบบนี้ ร่วงหล่นแต่ละครั้งเปลี่ยนใบ ใบหนึ่งเนี่ยราคาประมาณ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็เวลาที่ร่วงเนี่ยโอกาสเสียหายน้อยมาก ยิ่งถ้าเราหาสนามฝึกซ้อมดีๆนะครับ มันเสียหายน้อยมากเลยนะ แต่ถ้าเป็นเจ้า AVATA นะครับ ปัจจุบันเนี่ยน่าจะซ่อมยากอะ่ะ เกือบจะไม่ไม่มีใครรับซ่อมเลยมั้งนะ เจ้า AVATA สองเนี่ยนะ แล้วการแกะแกะยากมากนะครับ แกะแค่ครั้งเดียวนะ บอร์ดจะมีริ้วรอยเลยนะ มีตำหนิเลยนะครับ เพราะว่ามันอัดมาอย่างดีเลยนะครับ คลิปล็อกของมันเนี่ยนะ การซ่อมยาก อะไหล่หายาก บินแล้วต้องไม่ร่วงนะครับ บินแล้วต้องไม่ร่วงเนี่ยมันเหมาะกับใครล่ะ มันก็ต้องเหมาะกับคนที่มีทักษะในระดับหนึ่งแล้วนะครับ บินรับงาน บินถ่ายอีเวนต์ ถ่ายคอนเสิร์ตนะครับ งานบุญงานบวชงานแต่งงานอย่างเงี้ย บินช้าๆเรื่อยๆนะครับได้นะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เลย ฝึก simulate นะ หรือใครที่ลงทะเบียนเรียนกับพี่ไม้นะครับ ลงเรียนวันนี้นะ แล้วเรียนไปประมาณสักแค่หนึ่งอาทิตย์นะครับ ความสามารถก็เกินขอบเขตของลำ AVATA แล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ซื้อลำ AVATA มานะครับ พี่ไม้ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าบิน manual mode เป็นนะ ฝึกในการบิน simulate เนี่ยได้แล้วนะครับ บิน Acro Mode หรือ Manual Mode ได้แล้วนะ ไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ อยากที่จะได้ลำแบบนี้ละ เพราะเราต้องการที่จะบินให้มันมีศักยภาพในการบินมากที่สุดนะครับ ในเวลาเดียวกันถ้าใครที่ซื้อลำห้านิ้วแบบนี้มาแล้วนะครับ น้อยคนนะที่ซื้อลำห้านิ้วมาแล้ว แล้วบินไปสักประมาณ สอง เดือน สาม เดือน แล้วอยากจะซื้อ AVATA เนี่ย พี่ไม้ไม่ค่อยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ยกเว้นว่าบินไปเป็นปี บินจนเก่งแล้ว หรือบินแล้วเนี่ยอยากจะรับงาน อยากจะทำงานที่ให้มันมีรายได้นะครับ อยากจะทำงานที่บินเข้าไปใกล้คนนะครับ เราก็อยากจะได้ลำแบบนี้มา แต่เราไม่ได้อยากมาเพื่อฝึกซ้อม เราอยากได้ลำแบบนี้มาเพื่อที่จะสร้างอาชีพสร้างงานให้กับเรา ดังนั้นถ้าวันนี้เราเป็น beginner นะครับ เราเป็นคนที่เริ่มต้นใหม่เลย เราต้องร่วงต้องหล่นต้องชน ลำนี้ร่วงแล้วซ่อมยากอะไหล่ไม่มีใช้เวลานานนะครับ แล้วก็บอร์ดอุปกรณ์ข้างในมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ถ้าเมนบอร์ดหรือ เอฟ ซี มันเสียนะครับ เปลี่ยนใหม่อย่างเดียวนะครับ ใช้เวลานานมาก เปลี่ยนเสร็จก็ไม่รู้จะเหมือนเดิมหรือไม่นะ แต่ถ้าเป็นประเภทนี้นะครับ ร่วงหล่นนะ โยนแบบนี้นะ ร่วงหล่นกลิ้งไป ไม่ว่าจะกี่ครั้งนะครับ เสียหายน้อยมากนะครับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นสามารถเปลี่ยนได้ หาซื้อได้ไม่ยากนะครับ มีขายตามท้องตลาดทั่วไป แต่ก็ไม่ใช่ในตลาดสดในร้านค้าอะไรพวกนี้นะ คือในประเทศไทยเราเนี่ยหาซื้อได้ Lazada Shopee หาซื้อได้นะครับ เวลาที่ซ่อมแซมก็ไม่ยาก มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถบินเป็นได้ไวนะครับ แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้ อย่างรวดเร็วนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะ ให้ได้เป็นข้อมูลกันนะครับ ความแตกต่างนะครับ จะซื้อตัวไหนเลือกตัวไหนไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เพียงแต่ เราก็ต้องเลือกให้มันตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการนำไปใช้ด้วยนะครับ